ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
คุณดาวครับคุณดาว คุณดาวขอเชิญตรงนี้หน่อยครับ เชิญตรงนี้หน่อยครับ เออ
มีอะไรยอดรัก
คุณกรกฎครับ คุณกรกฎโดนรถชนครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
คุณ คุณกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ถึงมือหมอแล้วเนี่ยคงไม่ต้องกังวลแล้วมั้งฮะ แล้ว เขาอาจจะไม่เป็นอะไรมากก็ได้ครับ
คุณหมอคะคุณกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ
ปลอดภัยดีแล้วนะครับ แต่ว่า ยังมีเรื่องน่าเป็นห่วงอยู่ คือ สภาพร่างกายของคนไข้อ่อนแอมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาพักผ่อนน้อยเกินไปแล้วก็ดื่มเหล้าจัด ถ้าเป็นแบบนี้คงคงต้องฟื้นตัวช้ากว่าปกติครับ
เมื่อก่อนคุณกรกฎไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ท่านคอแข็งมากอ่ะให้ดื่มเหล้ายังไงก็ไม่เคยล้ม
นั่นน่ะสิ ไม่รู้พักนี้กฎเป็นอะไรของมันนะ
เออถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างวะกด
แกไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกนะ แกน่าจะปล่อยฉันตายไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
โอ้ย แกนี่เป็นเอามากเว้ย อยู่ดีๆก็อยากจะมาตายอ่ะ นี่ถามจริง พักนี้เป็นไรวะ
แกไม่ต้องมาสนใจอะไรฉันหรอก แกไปสนใจคนรักของแกดีกว่า เดี๋ยวก็ถูกคนอื่นเขาแย่งไปหรอก ตอนนี้ เธอยิ่งเป็นเหมือนซินเดอเรลล่าอยู่
ท่านชายเองก็ทรงเป็นห่วงคุณมาก แต่ว่ายังทรงออกมาไม่ได้ เมื่อกี้โทรไปบอกท่านแล้ว ท่านบอกว่าท่านเป็นห่วงคุณมาก แล้วก็ทรงดีพระทัยที่คุณปลอดภัยแล้ว
ฝากขอบพระทัยท่านชายด้วยนะ
นี่ ฉันติดต่อคุณฮันนี่ไม่ได้เลยว่ะ เธอออกไปจากงานก่อนที่ จะรู้เรื่องแก
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงคืนนี้ก็ไม่มีใครสนใจฉันอยู่แล้ว
คุณดาวคะ คุณดาว คุณกดเป็นยังไงบ้างอะคะ เห็นยอดรักบอกว่าต้องอยู่โรงพยาบาลด้วยเหรอคะ
จ้ะ หมอบอกให้อยู่โรงพยาบาลสักสองสามวันแล้วก็ถึงจะกลับบ้านได้
เดี๋ยวค่ะ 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 คุณดาวต้องช่วยดูแลคุณกดด้วยนะคะ
ฉันจะไปดูแลได้ยังไงจ๊ะนั่นมันหน้าที่พยาบาล
พยาบาลเขาก็ดูแลได้เฉพาะทางกายเท่านั้นแหละค่ะ แต่น่าว่าคุณกดเนี่ยต้องการคนที่ห่วงใย แล้วก็ดูแลเยียวยาทางจิตใจเนี่ยมากกว่านั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องให้คุณพดาชมัยคอยดูแลแล้วจ้ะถึงจะถูก
วันนี้ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้เจอคุณฮันนี่
ฮันนี่ก็รู้สึกดีใจมากกว่าค่ะ ที่ได้รู้จักกับพ่อเลี้ยงอะ แล้วก็ ฮันนี่ก็อยากจะรู้จักพ่อเลี้ยงให้มากกว่านี้ จะได้รู้ว่า กิจการนับร้อยนับพันของพ่อเลี้ยงอะ มีอะไรบ้าง
ดีเลยครับ ถ้างั้นผมเรียนเชิญคุณฮันนี่เนี่ย ไปเที่ยวที่ไร่ผม เราจะได้รู้จักและก็สนิทสนมกันมากกว่านี้ครับ